สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยเสียงหวานมากเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับซับเข้าสู่ช่องสกุลพล Official นะคะ เนี่ยว่าให้เอาบักชัยลงก้อนแล้วจังหูจักแหม เนี่ยจะได้มือเศร้ากันเรียบร้อยนี่
น้ำเปรี้ยวบน
บ่อน้ำน้ำมันลงมาหมองนี่ไหม
น้ำของน้ำบ่แม่
เออน้ำของน้ำมันลงมาหมองนี่ พี่มันต้องเดินลงเดินพี่ เดินพี่ก็บ่มั่นใจนี่
ดีนะบ่ถือท่อ
เอา บ่อยติดจังไดหามึง
คนใหญ่อยู่ด้วยนี่
โอ้ยจูจูจูบ แล้วก็หยอดลง กูหูจักแต่เหิงกูตั้งแต่ดอดแรกเลย
ไปใดก็ไม่ได้พูด แต่ว่าเลี้ยวไปทางทางห้องทางการนี่ ของซอยดาว
เพื่อนพ่อมให้ไป
บ่ต่ำกว่าสามรอบบ่มื้อนี้
หวยคันไดพัดลมกับต่ำกว่าสามรอบแล้วครับ เพื่อนพ่อมเฮาไป ทำบุญนะคะ มาทำบุญค่ะ
แต่ยายาได้จักรยานดีก็พอ
ได้เพราะอย่าแป๋วจะกลับบ้านอยู่หกล้อพร้อมวันนี้ วันนี้หกล้อพร้อม
โกศรีสักยมุนีมงคล ส่วนเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพิธีเปิดด้านบนขออนุญาตเรียนเชิญเตรียมความพร้อมได้เลย
เพื่อนพร้อมไป
ขออนุญาตประกาศชื่อครับ นายบุญยฤทธิ์พันงามท่านทำใบใบขับขี่และบัตรประชาชนหล่น
ฮะ
ใส่นอกแบบนี้
บุญยฤทธิ์ครับ
ครับผม
บุญยฤทธิ์พันงามครับบัตรประชาชนนะครับที่ทำหล่นนะครับกับพร้อมใบขับขี่นะครับ
โอ้แสบ
อาเรียนเชิญท่านบุญยฤทธิ์นะครับ
ครับผมครับใบขับขี่เนี่ยไม่มีอะไรขับนะแบบนี้ เชิญทุกท่านครับต่อไปท่านประธานและก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการจะได้เข้า ด้านบนศาลาการประเรียนจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีเปิดโดยลำดับต่อไปนะครับ
เพิ่นยังบ่เปิดซ้ำ
เรียนเชิญครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับขึ้นศาลาการประเรียนด้านบนขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ
เพิ่นยังบ่เปิด
มี กระเป๋านะครับท่านใดหายนะครับพร้อมมีสตุ้งสตางค์ด้วยนะครับกระเป๋าสีแดงๆนะครับ
เพิ่นเปิดไป
ย่างไปถาม
สีแดงๆมารับที่
ไป ซอยดาว
กองบริการนะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับ
ตัวนี้บุญยฤทธิ์ครับรับเรียบร้อยเหลืออีกกระเป๋านะครับหนึ่งใบนะครับท่าน
ย่านย่านคนมาขึ้นเป็นตะว่าหลายคนเลย เดี๋ยวสักครู่ครับผมไปเพิ่นเปิดงานมันครับ
เบอร์ยี่สิบเด้อเบอร์ยี่สิบหกเบอร์สิบแล้วก็เบอร์สิบหก
ครับครับได้เหมือนครับมื้อนี้มีแปดสิบตัวครับปล่อยเหมือนเลยครับ
มือนี่นะบ่แม่นเอารวมมือสุดท้ายนะ
ขออนุญาตนะครับสำหรับในช่วงนี้ ขอกราบอาราธนา
เอาลงอีหลีนะบ่ว่าบ่เอาลงนะ
คณะสงฆ์ที่ได้รับอาราธนาในการ
ลงอยู่ครับลงมือละยี่สิบห้าตัวครับ
ประกอบพิธีในวันนี้ได้เมตตา
เอออันนั้นโอเคเข้าใจ รู้เรื่อง
ประจำอย่างอาสน์โดยลำดับต่อไปนะครับ
เดี๋ยวมีตกเบิกขึ้นสุดท้าย
โอ้สลักกันใหญ่ตัวข่อยไปมือสุดท้ายสัน
จำนวนเงินนะครับที่กระเป๋า เออ
ให้มาเดี่ยวมา
มารับนะครับที่กระเป๋าสีแดงมีจำนวนเงินนะครับแต่ไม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 ่ประกาศนะครับ
พี่นาโนมาห้ามแม่แป๋ว
รับที่ท่าน
ไป
สองสาม
แล้วค่อยเจอกันนะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับฟังผลครับน้ำเมชี่
บ่กินบ่กิน เขาบอกให้กินก๋วยเตี๋ยวฟรี
สองสองสามสี่
จักรยานมีเด้แม่
โอ้
ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งหนึ่งนะครับกระเป๋าสตางค์นะครับ
น้องเอ้ย
มีตังค์ด้วยในกระเป๋านะครับของใคร
ผ่านแล้ว เพิ่นยังบ่ให้เปิดลงทานเพียบเด้อ
มารับที่กองอำนวยการนะครับ ถ้าหากโอมาอีกบ่เกินสองนาทีครึ่งนี่ผมจะเอาเขากองกลางเด้ออืม ดูดูกระเป๋าตัวเองนะครับ ดูกระเป๋าตัวเองด้วยนะครับขอบพระคุณท่าน
เพิ่นยังบ่เปิดงาน เพิ่นยังบ่เปิดงาน
เราพบวันทูล
แล้วบ่ได้เสียเงินซ้ำ
เพราะเราได้มองนี้เพราะว่าเหลือผู้เดียว
บ่เหมาะกับเฮา
ใส่บ่ได้บ่โดนได้ซื้อไปกับบ่
เออซื้อไปก็บ่ใส่ ซะว่าสิเอาหกล้อมาหับเอามาสิแตกหยังคันนี้ สรุปจักรยานบ่ได้ปะนี้
ยังมาเดียวมาอยู่บ่มาแต่พี่นาโนอยู่บ่
มาตัวมาเดียวคือรถคันนี้ โอ้แต่ซื้อเมื่อบ้านแต่สู่สามโลร้อยไหม แต่ซื้อเมื่อบ้านแท้ มันแห้งไปแม่ แต่ซื้อเมื่อบ้านแท้ แล้วถามผัวเขาก่อนผัวเขายังบ่มา โอ้ลงหมดแล้วครับผม ลงหมดทุกคันแล้ว แต่จะขึ้นมาได้ไหมทีเนี้ย ลุ้นหมื่นสาวอีกวันหนึ่งนะครับ เอาลงมาหยาง จอดไว้พูน ให้เราย่างมาเอาบอกแล้วนั่น จอดไว้หัน
จอดไว้ข้างบนก็ได้พี่
จอดไว้นั่นข้างรถคันนั้นสักก้อน เออแล้วย่างขึ้นมาเอา เสียเอาลงมาลมดินให้หยัง แล้วก็ย่างขึ้นมานั่นแหละปั้นแอร์นอนท่า
บ่มากับยายอยู่ในห้อง
บ่มักกะยาอยู่นอนห้องแอร์ป่านนี้ โอ้ย โอ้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 ยนี่ย่างขึ้นมาอีกรอบคือเขา
กับยา
เสียงเบิกซอยดาว ของรางวัลเออจังสียังโอเคอยู่แล้วบอกอยู่ หกสิบตัวพี่น้องเออพัดลมหกสิบตัวเพิ่นบอกว่าเอาลงวันละยี่สิบห้าตัวแล้วมือสุดท้ายสิป้อมลงหลายแล้ววันนะ ก็เลยบอกว่าให้ง่ายสาวหน่อยเป็นมือสุดท้ายซะ เอาคณะอื่นมาเล่นก่อนนะเอาสาวน้อยไว้มือสุดท้าย
ปกติเขาที่จบงานมือสุดท้ายทุกงานเลยเด้
ดีแล้วเขามือแรกดีแล้วเลย จะไปหาขี่หาตดจะได้ อันนี้เส้นไส้บ่อันนี้ ปักธงบังไฟเส้นไส้เห็นบ่นี่ <laughs> บ่ปักธงบังไฟบ่ละเส้นไส้หะนะ ธงขาวมาเสียบไว้เอาธงแดงหะดอก <laughs> ถอดเสื้อเสื้อขาวใช่ปะ
แต่เขาก็ยังยุบยับยุบยับ แต่คนยากที่สุด
โอเคนะพี่น้อง พี่น้องแมว
ติดแล้วนะทางขวา
ไผ
อืม
ไผ
จะมาหารถไถมา
ไถถามแม่นบ่ครับ
บ่แม่นไผรถไผ
<laughs> รถไอ้ โอ้ที่หยังเนาะเขาย่างไปไสนั่น
เจ๊กเจ๊กเอาเอาเจ๊กเอาเจ๊กเขาซอยอยู่ดอก <laughs> ลองไปอีกคันหนึ่งมึงมึงโดด มึงสิได้แต่ต่อ
แรง แรงไปเยี่ยวกันใส่ไฟดีแล้วนี่ กระติโตสูงปะเนี่ย
แทงแทงเข้าไปชึกโอ้ โอ้เย่เลย
แสบอย่าง มามันแสบตาย วันนั้นเขามาเขาก็เลยที่ข้างล่างไม่ได้บอก
โอเคบายบายมองใด